สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีจับคอร์ด <coughs> Am7 กันนะครับสำหรับคอร์ด Am7 เราจะใช้อยู่ 2 เฟสนะครับ ก็คือ เฟสที่ 1 แล้วก็เฟสที่ 2 สายที่ใช้ก็ใช้อยู่แค่ 2 สายเองครับ ก็คือสายที่ 2 แล้วก็สายที่ 4 นะครับ เริ่มกันเลยครับ เราใช้นิ้วชี้กด ที่สายที่ 2 เฟสที่ 1 นะครับ แล้วเราก็ใช้นิ้วกลางกดที่สายที่ 4 เฟสที่ 2 อีกครั้งหนึ่งนะครับ นิ้วชี้กดลงบนสายที่ 2 เฟสที่ 1 แล้วเราก็ใช้นิ้วกลางนะครับ กดลงบนสายที่ 4 เฟสที่ 2 ครับ จบแล้วครับสำหรับคอร์ด Am7 ขอบคุณครับ